โอเค เป้าหมายของเราจะอยู่ฝั่งโน้นครับผม โอ้โหสวยมากข้างหน้า สุรพงษ์ลงมาแล้ว ระวังเลยระวังเลยนี่นอนนะ ว้า เอาต่อ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สวัสดีครับพบกับผมต้องอ้วนคนเหล่าเสือครับวันนี้กับ อี ไนน์ Trip นะครับวันนี้เราอยู่ที่มูจูนะครับที่ลานสกีนะครับเราจะขึ้นไปเล่นสกีข้างบนเดี๋ยวพาดูบรรยากาศข้างบนกันนะครับตอนนี้กำลังวุ่นวายกันเลย นะครับกำลังเข้าคิวอยู่ครับคนเยอะมาก อากาศตอนนี้ก็น่าจะติดลบ
ติดลบประมาณลบแปดอะ
ฮะ ลบแปดไม่น่าถึงครับตอนนี้อยู่พื้นข้างล่างนะครับเดี๋ยวเราไปข้างบนกันจะรู้ว่าอากาศมันจะโหดร้ายหรือว่ามันจะดีอะไรยังไงกัน ชมบรรยากาศพร้อมๆกันไปเลยครับ พื้นลื่นมากครับพี่น้อง มีแต่น้ำแข็งครับ <laughs> เราขึ้นกระเช้าครับผม กระเช้ากระเช้ากระเช้า โอ้ มามามา เป็นสิ่งแท้ สำหรับสมาชิกร่วมทัวร์ครั้งนี้นะครับ โอ้แต่การแบตเตอรี่มันกินมากเลย มันอากาศมันหนาว มาแล้ว
แม่แม่หนูสั่งให้พูดใช่ไหม
อาวุธประจำตัวทุกคนก็คือ มือถือครับ <laughs> โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด ยิ่งสูงยิ่งหนาวหูยิ่งอื้อ
สูงนี่เลยเนี่ยนะ
เริ่มหูอื้อแล้วครับ
ความสูงเท่าไหร่
มันสูงมากเลย
อ๋อมันมีทางยางขึ้นอยู่
โอ้ ยอด และแล้วเราก็ถึงยอดภูเขาแล้วครับ โอเค เป้าหมายของเราจะอยู่ฝั่งโน้นครับผม ถ่ายรูปกันครับสวยๆเส้นขอบฟ้าสวยๆ
เกี่ยวกับงาน
อันนี้ที่เล่นสกีชั้นสูงสุด คนเยอะมากครับผม โอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูดอกไม้หิมะกันตรงนู้นนะฮะ กิจกรรมเลยครับโอ้กิจกรรมเป็นน้อย ไปขึ้น
จังหวัดจุดหมายปลายทาง
ปลายทางอยู่ข้างหน้าครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยครับ เดินไปก็ลื่นไปกิ้งไป มาแล้ว หนาว หนาวแล้วตะการไม่หนาวแล้วแต่ลื่น โอ้ชันมากครับ เทือกเขาด็อกยูซาน ด็อกยูซาน เขาอะไรนะนี่ไงหลุดเลยเห็นไหมเขาซื้อมาเนี่ย ที่ล็อกรองเท้า <laughs> ที่ล็อกรองเท้าเป็นเป็นหนาม ผมว่าจะพาไปซื้ออยู่สามพันสี่พันห้าพันเอง มายืนตามห้างกันเพิ่งห้างเลย
ฝึกไว้ฝึกไว้ฝึกไว้มันไหลจริงเลยเมื่อกี้
โอ้มายืนตามห้างกันเลยเดี๋ยวสุกลงกลางกันเลย
โอ้
โอ้ หาที่ถ่ายรูปก่อนครับผมแวะข้างทาง
เล่นวิดีโอป่ะห้องเนี่ยเล่น TikTok ใช่ไหม
ไปไปไปพิงโพนเนาะ แงนมองใต้ต้นกระโดนเนาะ โน่นโน่นโพนเนาะ ตรงโพนน่ะ <laughs> ตรงจอมปลวกก็แหละเออ นั่นแหละนั่นแหละ อันไหนมันจะสวยไปนั่งตรงนั้นน่ะเล่นกองดินน่ะ เออ นั่งลงกองดิน นั่งลงตรงนั้นเลย เอาเลยกัน
꼬부리고 꼬부리고 앉아서 들어가. 아이 이거 들고 찍어야지. 우리가 제일 일 등으로 올라왔나 봐? 애들이 없어.
โอเค พอแล้วหนาว มึงบ่เอาบ่ ตอนนี้ระหว่างทางเราก็จะมีจุดชมวิวไปเรื่อยๆนะครับก็จะมีผู้คนที่เยอะแยะมาก แวะถ่ายรูปกันซึ่งเราไม่สามารถที่เข้าไปได้ครับบางที สุดยอดครับสุดยอด โอ้โหสวยมากข้างหน้า สวยมากครับสวยสวย เป้าหมายของเราก็จะอยู่ที่ข้างหน้านะครับข้างหน้าก็จะเป็นยอดเขาสูงสุดที่สูงที่สุดในประเทศเกาหลีใต้ครับ เรียกเขาอะไรนะยอดเขาอะไรไม่รู้อะด็อกยูซานเหรอเออนั่นแหละ ด็อกยูด็อกยู ไปครับเราจะไปกัน แล้วเราก็ถึงยอดเขาของเราแล้วนะครับ โอ้โห เดินมากันอย่างยาวนาน ข้างหลังวิวสวยมากครับ ข้างหลังวิวสวยมาก ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ยอดเขาของเรา ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวนะฮะ ครับ แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่วิวจุดชมวิวที่แบบว่าโคตรสวยเลยครับ ใครที่มาที่เกาหลีนะฮะ ได้มาเที่ยวตอนหน้าหนาวก็ให้แนะนำให้แวะมาที่นี่ครับ ปีนี้นะครับ หิมะอาจจะมีแค่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ แต่ก็ แต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะไปเล่นสกีด้วยกันครับ ตอนนี้ชมวิวข้างบนไปก่อนนะครับผม
โอ้พระเจ้าจอร์จ
คือ
มันยอดมาก
ถ้าไม่มีเมฆเราน่าจะมองเห็นภูมิประเทศในเกาหลีเนี่ยแบบชัดเจนหมดเลย มา เอาการถ่ายด้วย
พี่ดุยเด้เอิ้นพี่ดุยแม่
สองมือ ไม่ต้องเอาหน้าตาเอาวิว
มันมืดด้วยไหม
เอาแนวนอนเอาแนวนอน
เนาะ ทำไมมันมืดอ่ะมองไม่เห็นหน้าเห็นแต่ท้องฟ้า
ได้เอาแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอย่างเว้เว้
ได้ปะ
โอเค
นะข้าเจ้าต่อ
ไป
เราต้องเก็บ memory ไว้ โทรศัพท์แบตเตอรี่โทรศัพท์ไว้เล่นสกี ครับผมแล้วแล้วเราก็ได้เล่นสกีตามที่ตั้งใจไว้ครับไปเช่าชุดเขาเช่าชั่วโมงหนึ่งครับผม คุยไม่ได้ครับพูดไม่รู้เรื่อง แนะนำนะครับถ้าใครจะมาให้พาคนที่รู้เรื่องในการเล่นสกีว่าสโนว์บอร์ดมาด้วยนะครับผม
ก็ต้องศึกษาคำศัพท์
ครับต้องศึกษาคำศัพท์นะครับถ้าใครอยากจะมาเที่ยวเอง เดี๋ยวจะ ใช้เวลานานเสียเวลาฟรีนะครับผม
เออเอาไปนั่น
เก็บไว้เก็บไว้ นี่ครับทีมงานครับทีมงานมือใหม่ครับใจขึ้นข้างบนเลยครับ โอ้ยสนุก
ลมๆกูกันทานเทแรกเทแรก
Let's go ตั้งแต่หัวจนเท้าครับ เล่นก็เล่นก็ไม่ค่อยเป็นค่อยๆกระดึบกระดึบไป จึ๊บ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 ไป ตอนขากลับก็ค่อยกิ้งลุกลุ่มลงมา กำลังไปครับ ทำไมเขาเล่นเหมือนมันง่ายๆอย่างวะ <laughs> มันเสลกอยู่ ใช่ไหม
นี่เสียบ
น่า อืมเขาเบรกผู้สาวเขาบุญมาโอ้ยเทคแค่กันดีเถอะวะ เบรกเบรกสักกันเบรก ดูเขาเบรกสเต็ปเบรก แล้วเราก็ถึงแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยเราจะวางกล้องเราก่อนสุรพงษ์ลงมาแล้ว ระวังเด้อระวังเด้อนี่นอนนะ ว้า เอาต่อ เอ้ยยังเกือบแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว แล้วเราก็จะไปต่อครับผม โอ้โคตรลื่นเลยโอ้จะ
A few moments later.
คำเตือนในการเล่นสกี ถ้าเล่นว่าเป็นอย่ามาเล่นเด็ดขาด
สภาพร่างกายในเด็ด
อันนี้ไม่ใช่เหงื่อนะครับแต่เป็นหิมะล้วนๆ
รวมประมาณร้อยรอบได้
โอ้ย